ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ในสัปดาห์ที่ 5 นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคมนะคะ เราจะมาทบทวนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เป็นเรื่องแบบรูปของจำนวนนับ และการบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับนะคะ เดี๋ยวเราไป ทบทวนท้ายบทกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับแบบรูปนะคะ นักเรียน ย้อนกลับไปดูสัปดาห์ก่อนๆได้นะคะ หลักการแต่ละอันต้องเป็นอย่างไร แบบรูปมันจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร มีการเปลี่ยนแปลงที่เป็นความสัมพันธ์กันแบบไหนบ้างนะคะ และ การบวก การลบ การคูณ การหารจำนวนนับเนี่ย หลักการเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อนนะคะ ยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะ ถ้ามีวงเล็บทำในวงเล็บก่อน ถ้าไม่มีวงเล็บนะคะ มีคูณมีหารหรือมีหารมีคูณขึ้นมาก่อน ให้ทำก่อนการบวกการลบนะคะ โดยให้ทำจากซ้ายมือไปขวามือ นะคะ มีหารขึ้นก่อนทำหาร มีคูณขึ้นก่อนทำคูณจากซ้ายมือไปขวามือนะคะ แล้วทำคูณทำหารหรือหาร หรือคูณเสร็จแล้วค่อยไปทำการบวกการลบนะคะ ในกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นการทบทวนท้ายบทนะคะ จริงๆแล้วนักเรียนจะต้องเป็นคนทำเพื่อทดสอบความรู้ของตัวเอง นะคะ แต่ว่า นะคะ เดี๋ยวครูจะมาช่วยอธิบายเพิ่มเติมให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ 15 บวก 8 ลบ 4 คูณ 3จำหลักการได้ไหมคะ ถ้ามีคูณมีหาร มีหารมีคูณต้องทำก่อน ดังนั้นเราต้องทำอะไรก่อนคะ เราต้องคูณก่อน โดยเราจะต้องนำ 4 คูณ 3 ได้เท่าไหร่คะ 4 คูณ 3 ได้ 12 ใช่ไหมคะ จากนั้นนักเรียน ก็ทำการ อันนี้อันดับแรกนะคะ ต่อไปอันดับที่2 ทำการบวกกันนะคะ นำ 15 บวกกันกับ 8 15 บวก 8 ได้เท่าไหร่คะ 15 บวก 8 นะคะ เมื่อกี้เราต้องเขียนลบไว้ก่อนเนี่ยลบ 12 ที่เรา ทำจาก 4 คูณ 3 นะคะ จากนั้น 15 บวก 8 นะคะ ได้ 23 นะคะ จากนั้นเราก็นำ ขั้นตอนสุดท้ายคือนำ 23 ลบ 12 ได้เท่าไหร่คะ นำ 23 ลบ 12 ได้เท่ากับ 11 ค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ จะเห็นว่า มีคูณต้องทำคูณก่อนนะคะ ต่อมาข้อ2ข้อ2นี้ ไม่ยากมีหารขึ้นก่อนเราทำหารก่อนเลยค่ะ24หาร2เราก็คิด2คูณอะไรได้24หารกันเสร็จแล้วค่อยเอามาคูณกับ3คูณ3ได้เท่าไหร่แล้วลบ1ออกไปนะคะ24หาร2เราก็ต้องคิดโดยว่า2คูณอะไรได้24 2คูณ12เป็น24ค่ะ จากนั้นคูณ3 12 3เป็น36ถูกไหมคะ36 36ลบออกไป1ได้เท่าไหร่คะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ35ค่ะ โอเค ต่อมาข้อที่3เป็น แบบรูปนะคะนักเรียนดูเป็นแบบรูป เป็นแบบรูปของจำนวนนับเราไปดูกันนะคะว่าจาก1ไป2 2ไป3เนี่ยระยะ ห่างหรือการเพิ่มขึ้นมันสัมพันธ์กันอย่างไร1บวกไปอีก1ได้2 2บวกไปอีก1ได้3เพิ่มขึ้นทีละ1นะคะ3บวกไม่สัมพันธ์กัน โดยหลักนี้นะคะอาจจะสัมพันธ์กันแนวอื่นนะเนี่ยเห็นไหมคะ1ไป2เพิ่ม1 2ไป3เพิ่ม1ต่อไป3 5เพิ่ม2ต่อไป5ไป8เพิ่ม3จะมีความไม่สัมพันธ์กันอยู่ดังนั้น ตัวนี้เราต้องกลับมามองใหม่แล้วค่ะว่าการเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะครูจะลบออกนะคะ แสดงว่าการคาดการณ์ของเราว่ามันอย่างเงี้ย ไม่ได้ละ อย่างนั้นเราต้องลองดู นี่เราต้องมาดูนะคะว่าเอ๊ะ แล้วอย่างนี้มันเพิ่มขึ้นยังไงนะแบบรูปมันนักเรียนกลับไปดูนะคะ จาก1ไปเป็น2หรือจะเป็นแบบนี้ ดูนะคะ ครูเห็นแล้วค่ะว่าอะไรคือลักษณะที่แตกต่าง2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5เห็นไหมคะเห็นไหมคะเนี่ยหรือฝั่งนี้ก็ได้ค่ะ1บวก2ได้เท่ากับ3 2บวก3ได้เท่ากับ5 3บวก5ได้เท่ากับ8 5บวก8ได้เท่ากับ13เห็นความสัมพันธ์แล้วค่ะดังนั้นแบบรูปต่อไปคืออะไรคะนักเรียนก็ต้องนำ8บวก13ค่ะ8บวก13ได้เท่าไหร่นั่นคือ ตัวแบบรูปถัดไปได้เท่าไหร่คะ8บวก13ได้เท่าไหร่คะ8บวก13ก็ได้เท่ากับ 8บวก3หวังว่าทุกคนตอบได้นะคะ8บวก13ก็ได้เท่ากับ21นะคะเห็นไหมคะเนี่ย2ตัวนี้บวกกันได้ตัวนี้2ตัวนี้บวกกันได้นี่2นี้บวกกันได้นี่นะคะโอเค ต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4เอ๊ะมันมีความสัมพันธ์แบบรูปกันยังไงนะคะต้องมาดูกันนะคะอันดับแรกเราหาว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก่อน1ไป4เพิ่มไป3 4ไป9เพิ่มไปเท่าไหร่คะ ไป5 16เท่าไหร่คะไป7 16ไป25เพิ่มไปอีก เห็นว่ามีความสัมพันธ์กัน เป็นเลขคี่เห็นไหมคะจากตรงเนี้ย3ตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นไปเป็น3 5 7 9ดังนั้นนักเรียนสามารถเขียนตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็น11ใช่ไหม เนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มขึ้น เป็นเลขคี่3 5 7นี่ก็เป็น11ค่ะ หลังจากนั้นนำ25คูณบวก11ได้เท่าไหร่คะตรงนี้ ก็จะเป็น36จากนั้น ตรงนี้เพิ่มไปเลขคี่อีกก็เป็น13นะคะ จากนั้นเลขตรงนี้คืออะไร36แล้วคืออะไรคะ36บวก3ค่ะก็จะได้เท่ากับ49เห็นยังคะ ถึงลำดับที่8ยังไม่ถึงต่อไป จาก13ตรงนี้กลายเป็น15ค่ะ จากนั้นเราก็นำ15บวกกับ49ได้เท่าไหร่คะ ได้64ได้64เห็นยังคะเป็นลำดับเท่าไหร่แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 64อยู่ในลำดับที่8หรือ n เท่ากับ8แล้วดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบ64ค่ะ หรืออาจจะมีแบบรูปอย่างอื่นได้นะคะบางคนมีสูตรอาจจะใช้สูตรนี้ได้ค่ะ สูตรก็คือ n คูณ n ดูนะคะ1อยู่ในลำดับที่1 n เท่ากับ1 1คูณ1ก็ได้เท่ากับ1เดี๋ยวครูลบก่อนนะมันเยอะเกินไปเดี๋ยวนะ ถ้าเป็นการใช้สูตรแบบรูปนี้ เนี่ย1คูณ1ก็ได้1ลำดับที่2คือ4 4คูณ อะไรคะ4คูณ 4ลำดับที่ไม่ขอโทษค่ะไม่ใช่ลำดับที่4ลำดับที่2ขอโทษนะคะ ลำดับที่2อันนี้เป็นแบบรูปได้อีกอย่างหนึ่งนะคะจากเมื่อกี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่แบบนี้ลำดับที่2เพราะฉะนั้น2คูณ2ได้เท่ากับ4ลำดับที่3 3คูณ3เป็น9ลำดับที่4คือ4คูณ4เท่ากับ16ลำดับที่5 5คูณ5ได้เท่ากับ25ต่อไปลำดับที่6 6 6ก็ต้องเป็น36ต่อไปลำดับที่7เท่ากับ49ต่อไปลำดับที่8 8 8ได้เท่ากับ64เห็นไหมคะ คำตอบเหมือนเลยใช่ไหมคะแสดงว่านักเรียนเลือกเอาเองว่าอะไรที่เราเข้าใจและเหมาะเอาแบบแรกหรือแบบที่2โดยที่สุดก็ได้นะคะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปมาดูซิเอ๊ะมันเป็นแบบรูปแบบไหนนะคะ มันเป็นแบบรูปแบบไหนจาก1ไป3เพิ่มเท่าไหร่คะเพิ่ม2จาก3ไป5ก็เพิ่ม2จาก5ไป7ก็เพิ่ม2จาก7ไป9ก็เพิ่ม2แสดงว่าในกรณีที่นักเรียนไม่ใช้สูตรนักเรียนสามารถบวกไปเลยเรื่อยๆได้จนถึงลำดับรูปที่15เนี่ยอะไรก็บวกไปเนี่ย5 9แล้วก็10 11 11แล้วก็13 13แล้วก็15เพิ่มทีละ2 15แล้วก็11 17แล้ว19 19เท่าไหร่คะ19แล้วก็21ถึง15ยังเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไม่ยังไม่พออีก11แล้วก็จะไป23 25 27ครบยังคะต่อไป29ลำดับที่15ยังเนี่ย3 6 9 12 13 14 15เพราะฉะนั้นคำตอบคือเท่าไหร่คะ คำตอบคือ29หรือบางคนมีสูตร ใช้สูตรได้เลยค่ะมันจะเร็วยิ่งขึ้นนะคะ ใช้สูตรดูซิสูตรมันนะคะนักเรียนสามารถใช้สูตรนี้เลยจากอันนี้มันเพิ่มทีละ2ใช่ไหมคะจะเห็นว่ามันเพิ่มทีละ2ดังนั้นถ้าเพิ่มทีละ2ให้เอาจำนวนคูณ2นะคะจำนวนคูณ2เช่น15พิสูจน์นะอย่าง9เนี่ยเอาจำนวนคูณ2 9เป็นลำดับที่5ใช่ไหมเพราะฉะนั้น n เท่ากับ5 n คูณ2ได้เท่าไหร่คะ ได้10ไม่ตกใช่ไหมเพราะฉะนั้นสูตรแสดงว่าลบออกไป1ค่ะ เห็นยังคะเนี่ย n คูณ2 9อยู่ในลำดับที่5 5คูณ2ได้10ลบไป1เหลือ9นะคะเพราะฉะนั้นในจำนวนที่15นักเรียนก็ต้องนำ n คือ15 15 จากนั้นคูณ 2 นะคะ ได้ 30 ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ลบ 1 ออกไปได้คำตอบ 29 เหมือนกันค่ะ แต่ใช้สูตรเห็นไหมคะว่าเร็วยิ่งขึ้นอีกนะคะ ต่อไป6ข้อที่ 6 นะคะ มาดูมันเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่ อันนี้เพิ่ม 2 เพิ่ม 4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  ทีละ 4 เพราะฉะนั้นได้แบบรูปแบบแรกก็คือนักเรียนบวก 4 ไปเรื่อยๆจนถึงลำดับที่ 12 เห็นไหมคะ หรือใครมีสูตรนะคะ สูตรคล้ายๆเมื่อกี้เลย ก็คือเราต้องนำ n ก่อนค่ะ n คือจำนวนนะ n คือจำนวนนะคะ เช่นพิสูจน์ตรงนี้สิ 18 อยู่ในลำดับที่ 5 เพราะฉะนั้นเราแทน n เท่ากับ 5 แล้วมันเพิ่ม 4 ใช่ไหมคะ 4 คูณเข้าไปอีก 4 4 5 20 ยังไม่ตรงตามสูตรหรือ เพราะฉะนั้นต้องลบอีก 2 ค่ะ ลบอีก 2 เป็นไงคะ 20 ลบ 2 ได้เท่ากับ 18 ถูกต้อง เพราะฉะนั้นสูตรของมันก็จะเป็น สูตรในข้อนี้ก็จะเป็น n คูณ n คูณ 4 เพราะว่าเพิ่มทีละ 4 นะคะ คูณ 4 จากนั้นก็ลบด้วย 2 เห็นยังคะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจำนวนที่ 12 นักเรียนก็แทน n คือ 12 ก็ 12 นะคะ คูณอะไร คูณ 4 ได้เท่าไหร่แล้วลบ 2 นั่นคือคำตอบของข้อที่ 6 ค่ะ ต่อไปในข้อที่นี้ครูให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ ท้ายบทนี้ลองฝึกนะ ลองเขียนเป็นภาพออกมานะคะลองฝึกสักข้อหนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่ 8 ข้อที่ 8การแทนค่าตัวที่ไม่ทราบค่า เพราะว่าตัวที่ไม่ทราบค่าในที่นี้คือ a นะคะ เรามีหน้าที่หาว่า a คืออะไร คราวนี้อันดับแรกนะคะ แสดงว่าหลักการคูณการหารบวกลบระคนเนี่ยมาแล้วนะ หลักก็คือเราต้องทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ แต่ในวงเล็บมีทั้งลบและคูณ เพราะฉะนั้นตามหลักเลยต้องทำคูณก่อนค่ะ คูณ 2 ได้เท่ากับ 20 นะคะ จากนั้นเราค่อยเอา 30 ลบออกไป 30 ลบ 20 เหลือเท่าไหร่คะ 30 ลบ 20 เหลือ 10 นะคะ เหลือ 10 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น a หาร 10 นะคะได้เท่ากับ 6 จำหลักได้ไหมคะเราหาตัวที่ไม่ทราบค่าเราต้องย้ายเลขออกไปให้เหลือตัวไม่ทราบค่าอย่างเดียวและในการย้ายนะคะในการย้ายเราต้องย้ายไปอีกฝั่งของเครื่องหมายเท่ากับเราต้องย้ายในเครื่องหมายตรงข้ามคูณไปเป็นหารจากหารไปเป็นคูณจากบวกไปเป็นลบจากลบไปเป็นบวกดังนั้นเมื่อเราจะย้าย10ซึ่งถูกหารอยู่ก็ต้องย้ายเป็นเท่ากับ6เนี่ยย้ายมาค่ะ จากหารไปเป็นคูณเนี่ย6ก็คูณกับ10นี่คือคำตอบค่ะ6คูณ10ได้เท่าไหร่คะทุกคนทราบดีนะต่อไปนะคะเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่2กันค่ะทบทวนหน้าที่2กัน อันนี้ครูจะยกตัวอย่างสัก2ข้อนะคะ สัก2ข้ออยากให้นักเรียนลองทำดูเองข้อ1ไม่ยากข้อ1ใช้การวาดรูปช่วยได้เนี่ยเขาบอกว่า โต๊ะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้ตั้งเก้าอี้ด้านละ1ตัวเมื่อนำโต๊ะมาวางต่อกันเรียง7ตัวจะต้องใช้เก้าอี้กี่ตัวนักเรียนดูนะเนี่ยนักเรียนเขียนรูปออกมาเลยเนี่ย1รูปที่1จัตุรัสนะรูปที่2 3นี่ว่าจะไม่อธิบายแล้วเนี่ย4 5 6 7ดูนะคะแล้วเราก็ใส่นี่1ตัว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 ใส่เป็นบวกซิว่ามันได้เท่ากับกี่ตัวนะคะได้โต๊ะ ได้เก้าอี้กี่ตัวเนี่ยใส่เนี่ย1 1อ่ะข้อนี้ง่ายทำเองนะคะครูอธิบายเกือบจะเนี่ยจะรู้หมดแล้วว่าเฉลยอะไรนะคะต่อมาข้อที่2เขาบอกว่า ปัจจุบันแม่มีอายุมากกว่าลูก22ปีปัจจุบันนะ อีก10ปีข้างหน้าแม่จะมีอายุ70ปีอีก10ปีข้างหน้าเป็นเรื่องของอนาคตดังนั้นเราต้องหาอายุปัจจุบันแม่ก่อนค่ะเพราะฉะนั้นอีก10ปีข้างหน้าใช่ไหมเอาอายุแม่คือ70ลบออกไป10ปีข้างหน้าออกไปเราจะเห็นอายุปัจจุบันของแม่นะคะแปลว่าปัจจุบัน อีก10ปีข้างหน้าแม่จะมีอายุ70ลบ10ออกไปก่อนจากนั้นเขาบอกว่าปัจจุบันแม่มีอายุน่ะมากกว่าลูกแม่มีอายุมากกว่าลูกดังนั้นเอา70ลบ10ในอนาคตแล้วมากกว่าลูกต้องลบออกไปอีก22เขาถามว่าปัจจุบันน่ะ ลูกมีอายุกี่ปีนะคะ10คืออายุในอนาคตลบออกไปเพราะว่าอีก10ปีข้างหน้าจากนั้นลบ22จะได้อายุของลูกค่ะ60ลบ22ได้เท่าไหร่คะ คำตอบไม่ยากนะต่อไปหนิงสูงกว่าตูน10เซนติเมตรหนิงสูงกว่าตูน10เซนติเมตร จากนั้น จากนั้นนะคะมาดู แก้วสูง150เซนติเมตรใส่ก่อนอันนี้คือสิ่งที่เรารู้แก้วสูง150ใช่ไหม150ตั้งไว้ก่อน นะคะ และสูงกว่าตูนอยู่20สูงกว่าตูนอยู่20ก็150ลบ20ค่ะ ลบ20 150ลบ20เหลือเท่าไหร่คะเหลือเท่ากับ130นี่คืออายุใครคะ นี่คืออายุของตูนค่ะ130คืออายุของตูนนี่ได้คำตอบแล้วจากนั้น เขาถามอะไรอีก แล้วหนิง สูงเท่าไหร่หนิงเขาบอกว่าหนิงสูงกว่าตูน10เซนติเมตรหนิงสูงกว่าตูน10เซนติเมตรดังนั้นเราก็ต้องเอาตูนเนี่ย เอาอายุตูนคือ130บวกไปอีก10นะคะก็จะได้คำตอบของหนิงค่ะ130บวก10ได้เท่าไหร่ทุกคนรู้นะโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่4นักเรียนลองทำอีกสักข้อหนึ่งซินะคะฝึก นะคะต่อมาข้อ3เขาบอกให้เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะคะ เขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่นข้อที่1ครูยกตัวอย่างให้ข้อ1นี่นะเขาบอกว่านำจำนวน5จำนวนมาบวก เนี่ยนะทั้งบวกทั้งลบคูณหารโดยไม่ใส่วงเล็บเพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือ5แล้วมีเงื่อนไขแรกคือต้องมีบวกมีลบมีคูณมีหาร4อย่างนะแล้วต้องได้คำตอบเท่ากับ5ด้วย มาลองดูกันค่ะ อันดับแรกนะมันผสมกันอย่างนี้นักเรียนต้องทำ อะไรก่อนคะ มันมีผสมกันอย่างนี้นักเรียนต้องทำอะไรก่อนคะ นักเรียนก็ต้องทำการ คูณการหารก่อนค่ะ เห็นไหมคะและง่ายที่สุดคือหารก่อนเลยค่ะนักเรียนดูนะ ครูจะยกตัวอย่างเช่นเอา5นะ หารอะไรดี5หาร5ละกัน5หาร5ได้เท่าไหร่คะ5หาร5ได้เท่ากับ1นะหารแล้วต่อไป เอา5คูณอะไรดี5คูณ ไม่ใช่สิ5หาร5ได้เท่ากับ1และเอา1คูณ5โอเค1คูณ5ได้5ถูกไหมคะจากนั้นครูจะทำการ ลบ ทำบวกทีหลังนะคะ5หาร5เท่ากับ1 1คูณ5เท่ากับ5แล้วหลังจากนั้นครู จะ นำลบ5ออกไป เป็น0แล้วใช่ไหมคะแล้วเราบวกอีก5จ้า ได้เท่าไหร่คะ5หาร5เท่ากับ1คูณ5ได้เท่ากับ5 5ลบ5เหลือ0 0บวก5เท่ากับ5ข้อนี้ได้ หรือคนอื่นจะทำแบบอื่นก็ได้นะคะ แบบอื่นก็ได้ที่มันสามารถมีทั้งบวกลบคูณหารนะคะ โดยไม่ใส่วงเล็บนะ แล้วให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ5แบบอื่นก็ได้นะคะ โอเค ส่วนข้อที่2นักเรียนลองทำดูเองนะคะ ได้ฝึกดูด้วยเป็นการวัดความรู้ของเราด้วยนะคะ โอเค แล้วเจอกันในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ